ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาพอร์ตหรือทรัพย์สินในการลงทุนของคุณมันไม่เติบโตไปไหน ลองดูคลิปคลิปนี้กันนะครับผม สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมตั้งใจจะมาประชาสัมพันธ์นะในสิ่งดีๆที่เรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเนาะที่ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา พอร์ตทางด้านการเงินหรือการลงทุนของคุณมันไม่เติบโตไปไหนเลยนะและที่สำคัญด้วยเศรษฐกิจปัจจุบันตอนนี้มันก็ไม่ได้สวยในระยะยาวด้วย เช่นเดียวกัน มันอาจจะทำให้ใครต่อใครหลายคนรู้สึกกังวล รู้สึกกลัวว่าหลังจากนี้คุณจะไปได้สวยหรือเปล่า และคุณจะมีความมั่งคั่งได้มากขึ้นหรือเปล่า ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตของคุณ คุณจะสามารถเกษียณอย่างมีคุณภาพได้หรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายคุณจะต้องเป็นภาระลูกหลานของคุณกันแน่ ซึ่งผมเชื่อครับว่าใครต่อใครหลายคนที่คุณดูคลิปนี้อยู่ ไม่มีใครแน่นอนครับที่คุณอยากจะเป็นภาระลูกหลานหรือเป็นภาระของใครอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมเลยจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งสิ่งนี้กันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าในปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบันนี้ครับผมมีทำโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะที่มีชื่อว่า Invest Now นะครับสร้างพอร์ตการเงินให้แข็งแกร่งฉบับมือโปรนะครับในคลาสคลาสนี้เนี่ยความตั้งใจของผมคือเพื่อแก้ปัญหาตั้งต้นเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้าเกิดว่าปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาพอร์ตการเงินของคุณมันไม่ไปไหนการลงทุนของคุณก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เพราะหลายต่อหลายสินทรัพย์ตลอดทั้งปีเนี่ยมันก็แบบสวิงหรือผันผวนหรือว่าแทบจะไม่ค่อยไปไหนด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนที่สุดครับถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ต้องการสิ่งสิ่งนี้ แล้วคุณก็อยากจะมีเงินเกษียณอยากจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นครับมาเจอกันในคลาสที่มีชื่อว่า Invest Now ตรงนี้นะครับโดยผมอยากจะเน้นย้ำครับว่าในโปรแกรมนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเน้นย้ำและให้กับคุณแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด หนึ่ง ปี ซึ่งทุกๆ สอง สัปดาห์เราจะได้เจอกันครั้งหนึ่ง โดยผมอยากจะบอกคุณอย่างนี้นะครับว่าถ้าคุณเข้ามาในโปรแกรมนี้นะครับสิ่งที่คุณจะได้อย่างแน่นอน คือพอร์ตการเงินของคุณจะสามารถเติบโตแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าวันนี้คุณจะมีทรัพย์สินอะไรอยู่ หรือคุณอาจจะไม่มีทรัพย์สินหรือมีแต่หนี้สินก็ตามทีนะครับ คุณจะได้ทำสิ่งที่เรียกว่า asset allocation หรือว่าการจัดสรรทรัพย์สินต่างๆ ไปจนถึงเรื่องของการ rebalance พอร์ตของคุณด้วยเช่นเดียวกัน และอย่างที่สามคือผมจะมีปลาปรุงสุกที่เรียกได้ว่าปลาปรุงสุกนี้เนี่ยคุณจะรับรู้ได้เลยว่าทรัพย์สินตัวไหนช่วงเวลาไหนที่ผมมองภาพว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้เงินของคุณเติบโตงอกเงยนะครับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะได้สิ่งสิ่งนี้ และแค่คุณครับทำตามในกระบวนการที่ผมพูดถึงทั้งหมดนะครับ คุณจะมีสิทธิ์ครับที่จะทำให้เงินของคุณเติบโตงอกเงย สร้าง passive income เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน และคุณก็สามารถพัฒนาองค์ความรู้ระหว่างที่เรียนไปด้วยกันตลอด หนึ่ง ปีตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับก็มีคนที่เขาเรียนรุ่นที่หนึ่งและเขาก็สามารถมีอิสรภาพทางการเงินจากโปรแกรมโปรแกรมนี้ในรุ่นแรกไปแล้วด้วย เช่นเดียวกัน โดยใช้ระยะเวลาจากในโปรแกรมเพียงแค่ สาม เดือนก็มีนะมีมากกว่า หนึ่ง คนด้วย เช่นเดียวกันนะบางคนเนี่ยเรียกได้ว่าแค่ไปทำการบ้านตามที่ผมบอกนะเขาสามารถมีเงินหลักล้านเพิ่มขึ้นมาได้โดยที่เดิมเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าโอ้เขามีเงินก้อนนี้ อยู่นะครับแต่สุดท้ายเขาสามารถมีเงินเพิ่มหลักล้านก็มีบางคนสามารถสร้าง passive income หลักหลายหมื่นบาทต่อเดือนเพิ่มขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันและผมอยากจะบอกว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับถ้าคุณไม่คิดอะไรนะครับนั่นคือในโปรแกรมนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณครับมีความมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มเติมได้มากขึ้นนะครับอย่างน้อยนะครับถ้าคุณทำตามสิ่งที่ผมพูดถึงในคลาสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับคุณจะมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งสิ่งนี้นะครับซึ่งจากภาพตรงนี้ที่คุณมองเห็นอยู่นี่คือพอร์ตหุ้นของผมในปีที่ผ่านมาเนาะจริงๆผมมีหลากหลายพอร์ตเนาะโดยรวมเนี่ยตลาดปีที่แล้วติดลบประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ภาพรวมของพอร์ตหุ้นของผมนะบวกขึ้นมาทั้งหมดเลยนะโดยรวมประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นซึ่งผมเชื่อว่าคุณมีโอกาสที่จะได้สิ่งสิ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันโดยขอย้ำนะว่าทรัพย์สินที่ผมกำลังพูดอยู่ในปัจจุบันเป็นเพียงแค่ตัวอย่างทรัพย์สินเท่านั้นนะครับที่ผมลงทุนเนาะหรือกระทั่งทรัพย์สินตัวนี้อย่างทองคำนะครับซึ่งต้องบอกว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาผมก็สามารถทำให้พอร์ตมูลค่าของทองคำเนาะที่อยู่ในพอร์ตของผมนะเรียกได้ว่าก็เติบโตขึ้นประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้สูงที่สุดไม่ได้อะไรมากแต่ภาพรวมคือเงินของเราสามารถเติบโตได้ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เรา happy และก็เพียงพอแล้วหรือถ้าใครนะที่คุณอาจจะไม่ได้ลงทุนทองคำแต่คุณลงทุนในทรัพย์สินต่อจากนี้นะนั่นคือตัวคริปโตเคอเรนซีเช่นเดียวกันซึ่งใครต่อใครหลายคนที่คุณติดตามช่อง Ball Happiness Investor ตรงนี้หลายคนผมก็ค่อนข้างเชื่อนะว่าคุณลงทุนในทรัพย์สินอย่างคริปโตเคอเรนซีด้วยเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าทรัพย์สินอย่างคริปโตเคอเรนซีในปีที่ผ่านมาของผมเนาะก็สามารถนะเติบโตขึ้น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันมันอาจจะไม่ได้สูงที่สุดแต่มันก็อยู่ในจุดที่ผมพึงพอใจในจุดจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรืออย่างกระทั่งถ้าใครเนี่ยเป็นสายลงทุน Forex เนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวผมเองผมก็ทำ asset allocation ต่างๆอย่างที่ผมได้พูดนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าพอร์ต Forex ของผมก็เติบโตขึ้นประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกันโดยตั้งต้นจากเงินทุนศูนย์บาทเนาะแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเป็นระยะเวลาตามที่เราลงทุนนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าผมไม่ใช่กูรูนะครับแต่ผมเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนะที่สามารถเอาองค์ความรู้หรือว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเอามาปรับใช้ในการลงทุนของผมในด้านการเงินต่างๆและทำให้ผู้คนมีอิสรภาพทางการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะโดยภาพรวมจากสิ่งที่ผมพูดคือเรื่องของ asset allocation อย่างเดียวนะมันก็สามารถทำให้ net wealth ของผมในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเติบโตขึ้นนะรวมโดยรวมนะประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากทุกๆทรัพย์สินเลยนะซึ่งมันก็จะมีหลากหลายทรัพย์สินที่ผมไม่ได้พูดในนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะว่าถ้าคุณไม่อยากจะพลาดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ซึ่งผมถือว่าเป็นปีแห่งโอกาสกันเลยทีเดียวนะที่จะทำให้เงินของคุณเติบโตงอกเงยทำให้ทรัพย์สินต่างๆของคุณสามารถเติบโตงอกเงยในระยะยาวโดยขอย้ำนะว่าโปรแกรมนี้เข้ามาเราเจอกันหนึ่งปีจริงแต่สิ่งที่ผมตั้งใจจะทำคือทำให้พอร์ตการเงินของคุณเน้นไปที่การเติบโตในระยะยาวเป็นหลักโดยเฉพาะเลยนะครับและที่สำคัญครับแค่คุณทำตามนะคุณจะมีโอกาสได้ในสิ่งที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันหรืออาจจะได้มากกว่ามันมีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับผมถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้ในคลาสคลาสนี้นะครับเข้ามาจอยหรือมาเจอกันในคลาสคลาสนี้ได้เลยนะครับหนึ่งปี เต็มๆนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จนถึงสิ้นปีนั่นเองมาเจอกันนะครับแค่พิมพ์ที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า INV สอง นะครับและผมบอกเลยครับว่าถ้าคุณเข้าเรียนทุกคลาสทุกครั้งและทำการบ้านทุกคลาสทุกครั้งและทำสิ่งที่ผมแนะนำตลอดเวลานะครับชีวิตของคุณจะไม่มีทางเหมือนเดิมชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนและที่สำคัญครับการเงินการลงทุนของคุณก็จะมีแนวโน้มเติบโตขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันในคลาส Invest Now ของเรานะครับสร้างพอร์ตการเงินให้แข็งแกร่งฉบับมือโปรนะครับแล้วไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับผม